ไอ้เหี้ยมึงสู้กูได้เปล่ากูมีแมวอะ กูมีแมวเอาแมวฟาดหัวมึงอะ
เฮ้ยมีไก่ย่างทำไงดี
แล้วกูก็
ย้อนเห็นแล้ว
อยู่ไหน เอ้า
อยู่ข้างล่างหัว
ใครแม่งดิบผ่านหน้ากูไปวะเมื่อกี้
ว่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ดำ
อยู่นี่แหละ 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 เอาเปล่าเอาเปล่า
ไป
เอา
แล้วไง
กูได้แล้วว่าแม่งแต่ละอย่าง
ไปแล้วไอ้นางบิด
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮียถุงมือธานอส อ้าวกูมาแล้ว กูเป็นชะตาที่อ้าว คือกูได้อะไรเออ
ตะเกียบ
เฮียกูเจอโซนิกด้วยเฮีย
กบตะเกียบ
เฮียโซนิกที่หน้าตาไม่ใช่โซนิกอะ
มีโซนิกแล้วก็ต้องมี
มาริโอเฮีย ไอ้เฮียนี่มาริโอเมาเหล้านี่ว่ะไอ้เฮีย เฮ้ย
กูเลือกตะเกียบเย็นได้
ตึมเน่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 ไอ้เฮียกูโยกโยกโยกหลบไอ้เฮียโทมัส กูเจอรถไฟโทมัสไอ้เฮีย โอ้โหไอ้เฮีย
ย้อนไปกูว่า
เฮ้ยมันชนได้นะรถไฟโทมัสอะ
ย้อนเห็นกูว่า
ไม่เห็นกูไปแล้ว เอาละตานี้กูจะได้อะไร อะไรวะ
กูสไลด์ทีเดียว
กูได้มีด
กูที่มึงตายแล้ว
กูได้ของ
ไอ้ไม้เป็นอะไรไอ้น้อง
ปรื้อปรื้อ
ตายว่ะ
เปรี้ยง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 แตกเปรี้ยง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 โอเคอีกรอบหนึ่ง
ไว้เห็นป่ะ
ไอ้ชิดไอ้ชิดไอ้ชิดเอาเปล่า
ปิ้วสีม่วง
สีม่วงเอาเปล่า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  เฮ้ยไอ้ไม้มันมีของโหดต้องฆ่ามันก่อนนี้ต้องฆ่ามันก่อนมันมีของโหดเฮ้ยกูนั่งเลย
เฮ้ยอย่าวันดี
กูฟันนี่อ่ะกูฟัน มันจะฟัน
Baba Booey.
เอออ่ะรอบนี้กูจะได้อะไรอะ H อะไรคือ H มีด <laughs> กูเป็นคาร่าไอ้เหี้ย
ไม่น่ากูมีเอเคนะ
AK สู้มีดกูได้เปล่า
เดินใต้พิการ
Yes
วัดดียัง
โดนต้องโดนกูฟันนี่เฮียต้องโดนกูฟันมึงอะเอา กูเพิ่งได้เล่นดิ
รถผมสีแดง
ดูของดูชื่อของที่กูได้ดิ อี <laughs> Pickaxe The Pickaxe
ใช่กูได้กูเคยได้ไอ้ไม้เป็นอะไรไม้อยากโดนได้ไงมาดู
เฮ้ยสีม่วง สีม่วงเฮ้ย
แล้วตอนไอ้ลูกใหญ่มันไว้ทำไมวะไม่รู้อะ แบงค์มันชื่อแบงค์
อ่า
สีม่วงแม่ง
เออ หากูไม่เจอดีอ่ะ <laughs> กูมีมือ
ใครก็เล่นกูมีปืนใหญ่นะ ไป กูมีไม่รู้
ขอก้อนหน่อยขอก้อนหน่อยขอก้อนหน่อยเฮ้ย กูมีร่มแล้ว กูกำลังลงไปหาโดเห็นกูเปล่า เงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมา
กูตกโลก ต้องมากันเลยไหม
เย้ เย้ อี
ไหม ไหมนี่
เฮ้ย
ปืนใหญ่ เฮ้ยยังมาดิ โคให้รักอีกเป็นดิฟนะ เอา
ใครไม่ได้แพ็กแมนไว้เหี้ย
ตกโลกอีกแล้ว เอาเจ็บเจ็บ โลกเจ็บวะ
ปึ๊บกระโดดลงมาละ ไหนหมาตัวไหนอยากโดนกูจิ้มเหี้ยกูมีหอกนะเฮ้ยกูจิ้มนะ ไอ้เหี้ยกูจิ้ม
เอาสองระเบิด
เออตกโลกอีกแล้วไอ้เหี้ย พาตกโลกตลอดเลยอะวุ้นเลยวะ
เมื่อกี้กูปาระเบิดใส่ไอ้หยอง
กูมีปลา กูมีปลา
หยองกูไปเองกู
เชี่ยแม่งมาริโอใส่กูไอ้เหี้ยมาริโอเมาเหล้า ไม่แน่ มึงแอบอยู่ไหน
ไม่รู้ ตายแล้วเฮ้ยหยองป่ากูดิกูมีช้อนนะ
มึงมีช้อนอะกูมีปลาไอ้เหี้ย กูมีปลา กูเจอคนบ้าไอ้เหี้ย ตีด้วยปลาไอ้เหี้ย
แล้วกูก็มีไมโครเวฟ
พวกมึงต้องโดนปัดเป่าด้วยปลาไอ้เหี้ย ปัดเป่าคนบ้าด้วยปลา
เดี๋ยวเห็นมึงละ
เอ้ยเอ้ยแมวแมวต้องโดนกูตี
ไอ้ไม้ทำอะไรอ่ะ
แมวต้องโดนกูตีเหี้ย แมวต้องโดนกูตี เหี้ย แพ็ค โอ้ เฮียมันตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแตนต้องโดนกูตีมึงไงเฮีย เฮียกูอึ้งรูปภาพนี้วะ คือเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้ย it's Pac-Man ตีเลยมึงไงเฮีย ตีเลยเฮียมึงอ่ะ อยู่ไหนกันหมดแล้ววะเจอไม้แล้วมาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเออ
มาดิ
แพ็กแมนแม่งกินกู
ฮะ ตัวเหี้ยแล้วโดนกูฟังทีตาย
ไอ้เฮียตานี้เจอแต่อาวุธเว้ย เอาละโตคนไหนอยากโดนกูจามใส่แต่ไม่ใช่คนนี้
เดี๋ยวกูมีอะไรพอ กูก็จะจ้า
ฮัตชิว ฮัตชิวจามจามจามฮัตชิวเอาหาย เจอไหมละกูเจอไหมละ
ไปนะ
อย่างนี้ต้องฆ่ามึงไอ้เหี้ย มันมีระเบิด
ไม้จะกัดไอ้ไก่
ไอ้เหี้ยดับเบิลระเบิดสีม่วงไอ้เหี้ยสีม่วง เนี่ย
ไม้ไอ้ความกูบินอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งมันมีเครื่องตัดหญ้าไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย
ไม้
กูหนีนะกูหนีกูไม่อยู่
เดี๋ยวกูอะไรเลย ไอ้ความทำลายเนี่ย
เฮ้ย เย้ เย้เออ
ไอ้เจ้า อ๋อ
Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my new app on the App Store, Flying Gorilla.
เชี่ย มึงดูนี่ กูมี ลิงกอริลล่าไอ้เหี้ย
It's a free download, so I hope you check it out,
อ้าวกูตกโลก ไม่ลิงกอริลล่าช่วยชีวิตไอ้เหี้ย
and I hope. Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my new app.
ไม่มีเปล่ากูมีลิงกอริลล่า
แล้ว
โดไปไหนกูไปด้วย
มีไหมว่าอ๋อ
ไปไหนกูไปด้วยไอ้เหี้ย กูมีลิงเงี้ยกูมีลิงเงี้ยกระโดดขึ้นไปตีหัว กูได้แล้วไหมอยู่ไหน เอ้ย damage 9 9 9 9 9 9 9 9 บวกไหม งี้ต้องโดนกูฟันไอ้เหี้ย
ตีเป่าตีเป่า
ไอ้เหี้ยอาวุธเดียวกันเลย
ตีเป่าตีเป่า
damage 9 9 9 9 9 9 บวกไอ้เหี้ยกูไปละโดกูบิน
Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my
กูบิน เนี่ย
ไปเล่น เลยแค่นั้นแหละหยอง
new app on the App Store, Flying Gorilla.
จะตายดิเหี้ย
It's a free download.
แย่ว่ะ งี้ต้องกินนมเพิ่มพลังเหี้ย ฮิว
อ้าวมีนมด้วยนะ
กูเทพ
ไม้มึงมาเลย
อี อีอี is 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 is
โอ้ย
is is
ตังค์เยอะมาก
กูต้องฆ่ามึงให้ได้เฮียวันเนี้ย ไปไหนเฮียกู
Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my new app on the App Store, Flying Gorilla.
ไปด้วย เฮ้ย กูเจอคนเป็นกล่องไอ้เฮียงี้ต้องฆ่าทิ้งมึงอ่ะไอ้เฮียไม่เหมาะกับสังคมมันโหดร้ายอะไรเฮียมึงตายตายไปดีกว่า มึงอยากเจออะไรที่มันน่าหวาดเสียวไหมเอ้ย กูมาแล้วเนี่ยอยู่ด้านหลังมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูอาวุธมันดีอ่ะ เออ เออ